นี่นะครับผมวันนี้ฮะ เนี่ยแก๊งนี้ฮะแก๊งมันไม่รู้นะแพ้พี่ติดพี่กิมนะ Tidpun`sl นะครับผม เนี่ยแพ้คนนี้นะ บอกเลยนะ สุดยอดเลย แบบว่าดูดิหนีนะ Tidpunพูดคนเดียวนะ แก๊งเยอะด้วย ดูให้ นี่ครับมาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอเค สุดยอดจริงๆพี่กิมนี่ งั้นเจอ พี่เปียกนะ พี่เปียกก็มานะ <laughs> หาย นะผมก็จบคลิปแล้วกันนะ <laughs> โอ้โหสุดยอดจริงๆ